มาเล่าให้ฟังถึงหลวงปู่จันทร์นะครับ พระที่เคยแนะนำให้เพื่อนๆไปกราบกันนะครับผม คือต้นเหตุที่ผมได้รู้จักหลวงปู่จันทร์ วัดสัมปะซิว เกิดจากผมได้พบท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นอาจารย์มหาวิมหาวิทยาลัยในกรุงเทพเนี่ยนะ ท่านผู้นี้นะครับที่เราสนิทกันมากเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์ท่านพ่ออุตตมะนะ เลยได้คุยกับท่านหลายเรื่อง ตอนนั้นมีหนึ่งในคณะหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเชิญท่านพ่ออุตตมะไปนะครับ ผมก็ได้ไปทำบุญหลวงพ่ออุตตมะ หลังจากนั้นก็ได้สนิทกับท่านอาจารย์ท่านนี้ ท่านอาจารย์ท่านนี้นะครับ ท่านเล่าให้ฟัง และก็นำวัตถุมงคลมาให้ผมดูคือเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนครปฐมพอรู้จักไหมครับ เป็นพระคณาจารย์ยุคเก่านะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านมีประสบการณ์นะครับพิเศษสุดจากการใช้เบี้ยแก้นะที่พลิกชะตากลับชะตาได้นะครับ ท่านก็เล่าให้ฟังนะว่าท่านเนี่ยไปโดนคดีโดยที่เหมือนโดนใส่ร้ายอะนะ แล้วมันพร้อมกันหลายๆคดี ซึ่งท่านตอนนั้นท่านจิตตกมาก เพราะท่านไม่ได้ทำความผิด แล้วก็นะครับมีผู้มาแนะนำบอกว่าให้ลองอธิษฐานจิตนะให้ลองใช้เบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว เพราะฉะนั้นท่านก็บอกว่าเวลาดวงเราตกหรือชีวิตเราตกมันจะมีหลายอย่างมารุมมาตุ้มนะ นอกจากคดีนะ ท่านก็บอกว่าปกติท่านก็ไม่เชื่อเรื่องนี้ ท่านก็เอาเบี้ยนะครับลองมาอธิษฐานดูนะ ปรากฏว่าภายในไม่กี่วันเนี่ยสถานการณ์พลิกเลย ซึ่งท่านบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องคดี ในสมัยนั้นนะเรื่องราวอีกหลายเรื่องเนี่ยในชีวิตที่ว่าตกต่ำพร้อมๆกันเนี่ยมันพลิกสถานการณ์นะอาจารย์ท่านนี้เล่าให้ฟัง ผมตอนแรกฟังก็เฉยๆ ท่านบอกว่าอาลองนะครับ ให้ผมเนี่ยลองสัมผัสเบี้ยแก้ของหลวงปู่บุญ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าตัวละเกือบแสนหรือแสนกว่า อาจารย์มีอยู่สิบกว่าตัว คือพอคนเราเห็นผลอาจารย์ก็ เอาไปใช้นะครับผม ใช้ได้ผลก็สะสม ผมโหตัวละแสนกว่าไม่ไหวมั้ง <laughs> อาจารย์บอกอ้าวเดี๋ยวลองให้จับดูก่อนผมก็จับ พลังจะเป็นอย่างนี้นะเอาเท่าที่ ผมสัมผัสนะครับ โอ้พลังมันจะหนักแน่นมากคุณแต่มันเหมือนคลื่นในทะเลอ่ะมันจะเหมือนโยกไปโยกมาหา เหมือนหาตำแหน่งช่องว่างใน ในมิติของเราอ่ะคุณพอนึกออกไหม มันจะเป็นพลังเหมือนกับ โยกหา ช่วยเสริมในจุดอ่อนอ่ะซึ่งมันเป็นพลังที่แปลกมากนะครับอาจจะเสริมกับประหลอดในนั้นหรืออะไรผมไม่ผมก็ ผมรู้เพียงเท่านี้นะว่าจับแล้วพลังเนี่ย หนักแน่นแต่ทว่าอ่อนนุ่ม แล้วมันมีพลังที่ เหมือนเคลื่อนย้ายนะครับ เหมือนไปเสริมจงจุดอ่อนของเราอ่ะ คุณนึกถึงคลื่นในมหาสมุทรน่ะ เออเหมือนนุ่มอ่ะ ตอนมีพลังมหาศาลนึกออกไหม มันจะเป็นลักษณะนั้นอ่ะผมโอ้โห เออมันก็เป็นไปได้ว่าเรื่องพลิกดวงเรื่องที่หนุนชะตาตอนที่ชะตาตกนะ เออนี่ผมยังไม่ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่พอผมจับแล้วแต่สองตัวที่อาจารย์ให้จับเนี่ย มันก็ไม่เหมือนกันพอจับตัวที่สามมันก็ไม่เหมือนกันแต่มันคล้ายๆกัน คือแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความเด่นไปคนละแบบอะคุณ แต่โดยโดยรวมโดยหลักแล้วอะ มันมีพลังที่ จับแล้วเนี่ย มันวกกลับมาหาเราเนี่ยนะครับวกกลับมาหา พลังในจุดอ่อนในตัวเรามันมีจริงประมาณนี้นะผมเล่าประมาณนี้ ผมก็โหอยากได้จังตัวละแสนกว่าไม่ไหววะ แสนกว่า แล้วเหมือนอาจารย์บอกเหมือนตัวละห้าหมื่นก็มีห้าหมื่นเจ็ดหมื่นโอ้โห อันนี้คือถูกแล้วเหรอแต่เราก็คิดนะ เอ๊ะถ้าราคามันอยู่ระดับนั้นแล้วถูกถ้ามันถูกแล้วมันจะจริงเหรอวะแล้วหลวงปู่บุญก็มรณภาพไปนานแล้วถูกไหม เออ ของจริงมันก็เหลือที่เศรษฐีนายทหารคนที่มีทรัพย์อ่ะ เอ๊ะ แต่เราจำคืนไว้แล้วไง คือเราเราอยากได้ของดีเราก็ต้องจำพลังงานเอาไว้นึกออกไหม คือเราคงไม่มีนะตัวละแสนหรือแสนกว่า หรือตัวละแสนห้าโอ้โห ไม่ไหวหนักเกิน แต่ผมคิดอย่างนี้ คือถ้ามีจักรวาลหนึ่งทำได้มันจะต้องมี ผู้รู้ที่ทำได้ใกล้เคียงหรืออาจจะดีกว่าหรือเข้าไปในช่องพลังงานเดียวกันนะ เพราะว่า หลายๆชิ้นนะคุณมันจะมีคนที่เข้าไปช่องพลังงานเดียวกันได้ พอเรา เราเริ่มหาได้เนี่ยเรื่องหนึ่ง อีกหลายเรื่องเนี่ยเราก็จะเหมือนมีคีย์หรือมีแผนที่ในการค้นหา ผมก็อยากได้ของดีนะ ทำยังไงได้เราก็จำจำพลังนี้ไว้ก่อนคือเราจะจำเอาไว้เทียบ นะครับ พลังงานที่ใกล้เคียงกันหรือช่องเดียวกันที่ราคาไม่หาไม่มาโหดขนาดเนี้ย เนาะ คือจะทำยังไงได้เราก็ต้องอาศัยความสามารถในการเทียบเคียง ช่องพลังงาน นะ มันจะไม่มีใครบอกเราหมดหรอกถ้าเราไม่มีทุนอะไรในตัวเองคุณพอนึกออกไหม ในสังคมชาววัดก็เหมือนกันในสังคมนักปฏิบัติก็เหมือนกัน นะครับมันอันนี้ นอกเรื่องหน่อยมันจะมีการหลอกลวงกันเป็นชั้นเป็นชั้น คืออาจเขาอาจจะไม่ตั้งใจหลอกหรอกแต่ว่าถ้าเราไม่มีคุณสมบัติที่ แยกแยะ ผิดชอบชั่วดีหรือเข้าไปสังเกตคุณธรรมของคนทำ ทำวัตถุมงคล สอนธรรมมาปฏิบัติหรือสอนธรรมะได้อะ เรามีสิทธิ์จะโง่ไปตลอดกาลและเรามีสิทธิ์ที่จะหลงทางตลอดไป เอ่อนี่ก็คือที่ครูบาอาจารย์ผมมาให้ระวังให้จงหนัก นะครับท่านบอกว่าจะต้องมีดี กลับมาเป็นคุณสมบัติให้ตัวเองและเรื่องเบี้ยเนี่ย พลังงานในเบี้ยของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนี่ย ที่ผมจำไว้ในที่สุดผมก็ไปหา ได้จับเบี้ยตัวหนึ่งของหลวงปู่จันทร์วัดสัมปซิวและเป็นอันนี้ เป็นวินิจฉัยของผมนะ เป็นวินิจฉัยของผมท่านอาจจะเห็นต่างไม่เป็นไรเพราะตอนนี้หลวงปู่จันทร์ก็สิ้นไปแล้ว อยากจะบอกว่าทำไมถึงอยากให้ไปกราบ หลวงปู่จันทร์อยากให้ไปทำบุญเพราะว่าพลังงานที่จับอยู่ในช่องเดียวกันแล้วมากกว่าเว้ย ผมรู้ขึ้นทันทีเลย ถ้าสมมติหลวงปู่ บุญวัดกลางบางแก้วเพราะหลายท่านบอกว่าท่านเป็นพระมหาโพธิสัตว์บารมีมากอะอะไรประมาณนี้ หลวงปู่จันทร์ก็ อย่างน้อยต้องเทียบเท่าหรือมากกว่า อันนี้เป็นวินิจฉัยของผมนะครับท่าน ผมถึงพยายามบอกผมถึงพยายามแนะ ว่าให้คุณน่ะไปทำบุญหลวงปู่จันทร์นะครับแต่ผมบอกหมดไม่ได้เพราะผมก็ต้องดู เหมือนความจริงใจหรือความซินเซียของคุณเหมือนกันเพราะมีหลายคนไปก็ไม่ยอมบอก อีกพวกนะครับก็อยากได้ชื่อพระดีแต่มีเงื่อนไขเยอะเฮ้ยเดี๋ยวไกลไป อยากได้องค์วิเศษอย่างนั้นวิเศษอย่างนี้พวกเงื่อนไขเยอะมาก คือนั่งไม่ได้สัมผัสไม่เห็นไม่ลงทุนอะไรเลยจะแบมือแล้วก็เรื่องมากอ่ะคือหน้าบ้องหน้าโบกมากเออ คืออยากจะบอกว่าหลวงปู่จันทร์วัดสัมปซิวที่ท่านเพิ่งสิ้นไปอะคุณ มีความดึกดำบรรพ์ของวิชาจารณะและพลังจิตรวมถึงคุณธรรม ไม่งั้นผมก็ไม่ไปทำบุญบ่อยๆไม่งั้นเราก็ไม่ได้รวมตังกันสร้างห้องน้ำถวายท่านหรอกนึกออกไหม จริงๆอยากให้ท่านอยู่นานที่สุดอะแต่ทำไงได้เราก็ยื้อได้เท่านี้แล้ว หลังจากไปกราบก็ไม่ผิดหวังเวลาท่านพุทธาภิเษกหรืออะไรให้เนี่ยเหมือนล็อกเก็ต หรือเหรียญหลวง หลวงปู่ทวดที่แจกแถมหนังสือนะครับ หรือแจกทหารอะไรหลายๆชิ้นเนี่ย หลวงปู่จันทร์เนี่ยจะเป็นคนอธิษฐานจิตให้และท่านไม่เคยอิดออดเลย คือเป็นพระที่เข้าถึงได้ง่ายไม่มีลูกศิษย์กันแล้วเก่งชนิดที่เรียกว่า ไม่แพ้พระคณาจารย์ดึกดำบรรพ์นะคุณ ผมเสียดายมากถึงพยายามบอกคุณว่าอยากให้ไปอยากให้ไปทำบุญอยากให้ช่วยกันอุปถาก และท่านที่ร่วมส่งนมมากับผมนะตั้งแต่ผมรู้จักหลวงปู่จันทร์มาไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปีนะที่มีการเทียบคลื่นน่ะ นะครับเทียบพลังงานน่ะ ผมอยากจะบอกว่าท่านที่ส่งนมมาช่วยผมจะเป็นนมเอ่อนมเอนชัว นะครับผม นมถั่วเหลืองผงนะครับหรืออาหารผู้ป่วยอะไรก็แล้วแต่ที่เราช่วยกันน่ะ พระเนี่ย ทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกายที่ผมพยายามทำบุญผมพยายามจะ เลือกนาบุญยเขตที่วิเศษสุด นะเหมือนที่ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์มหาเมฆกับหลวงปู่เปลื้องบอกว่า ถ้าอยากจะนำช่วยคนให้พ้นภัยหนึ่งที่ฝากไว้ช่วยในหลวงรัชกาลที่เก้า นะครับให้มีพระชนชีพยาวนานที่สุด เพราะมันจะมีการปกครองกันในละเอียด เออมันจะมี พระบรมจักรพรรดิราชคือพลมีของในหลวงเนี่ย พลังจริงท่านนะจะห่อหุ้มทั้งโลกเลย นะครับถ้าคุณทำสมาธิถึงคือผมมาพบ ความพิเศษในช่วงหลังรวมถึง ดูแลทหารเป็นที่สามที่สองก็คือดูแลพระปฏิบัติดี ทั้งธรรมยุทธ์และมหานิกายและไม่เลือกนิกายขอให้คุณธรรมถึง นะครับผม ผมไม่ได้บอกว่าผมแม่นยำที่สุดแต่ผมใช้หลายหลักการหลายวิธีในการ เลือกพระที่จะส่งนมส่งอาหารที่พวกเรารวมกันและการทำบุญพระดีนะคุณอย่างน้อย ห้าถึงสิบ องค์ขึ้นไปในแต่ละครั้งเนี่ย ซึ่งมันก็เลยอยู่แล้วนะครับผมเพราะช่วงนี้เราบางเดือนก็ถึงเจ็ดสิบใช่ไหมบางเดือนก็หกสิบกว่าเป็นอย่างต่ำหรือบางเดือนต่อให้น้อยที่สุดก็สี่สิบกว่าองค์อ่ะสี่สิบสามหรือเกือบห้าสิบองค์อ่ะ ท่านจะแผ่เมตตากลับมาทั้งวันทั้งคืนให้คนทำ และผมเห็นว่ามันไม่หนักเกินไปไงคุณพอซื้อส่งมาได้นะบางคนซื้อสมอนะครับ ซื้อยา ว่าช่วงหลังก็มียามีมีดโกนมีอะไรประมาณเนี้ยนะครับหรือปัจจัย ที่ใส่ซองมาผมก็เฮ้ยแพ็กกันที่ไปรษณีย์เลยเพราะมันมีกล้องวงจรปิดมันเป็นการซินเซีย นะครับไม่ต้องผ่านบัญชีผมนะไม่ต้องให้ผมเนี่ยยุ่งยากเรื่องภาษี คุณเองก็จะได้สบายใจนะครับเออว่าเป็นค่าส่งอะไรตรงนั้นเลยประมาณเนี้ยอยากจะบอกว่า ผมเลือกพระที่ พิเศษสุดที่ยังอยู่อะนะครับไม่ว่าเหนือกลางอีสานใต้ทุกนิกายเลยนะครับรวมถึงหลวงปู่จันทร์เนี่ยที่ดูแลมา สิบกว่าปีเลยหลังจากค้นพบพลังงานพิเศษสุดที่อยู่ในช่องเดียวกันเหมือนหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะที่กลับดวงชะตา นะครับพลิกดวงชะตาได้เนี่ย นะครับ อยากจะบอกว่าท่านไม่ผิดหวังหรอกที่ร่วมกันส่งอาหารเพราะผมก็ไม่ได้เป็นเรี่ยอะไรเป็นเงินนะครับ ไอ้เงินค่าส่งค่าของเอนชัวที่เป็นหลักนะมีคณะนายทหารทั้งสี่เหล่าทัพที่เป็นเพื่อนผมอะนะครับ ร่วมกันนะในในไลน์เรานะมี คนปวารณาแล้วนะครับประมาณสิบกว่าท่านสิบท่านนะที่หารกันนะคือต่อให้แฟนคลับไม่ทำเราสิบกว่าคนเนี่ยเราก็ หารกันอยู่แล้ว เพราะว่า มันเป็นคำสั่งของครูบาอาจารย์ด้วยคือหลวงปู่เปลื้องกับท่านอาจารย์มหาเมฆให้ ทำบุญยืดอายุ ยืดอายุไขนะครับส่งเสริมพระนักปฏิบัติ นะส่งทั้งยาอาหารเสริมนะครับอาหารเฉพาะโรคอาหารสายยางนะ เพราะว่าศาสนาเราคุณอยากได้บุคลากร ชั้นเยี่ยมยอดเช่นพระโพธิสัตว์พระอริยะ พระปฏิบัติดีพระทรงฌานแล้วใครมั่งอ่ะช่วยกันส่งเสริมอย่างจริงจังไม่ใช่แค่เสกของ เอาไปขายนะ นึกออกไหมหรือเอาครูบาอาจารย์เอาพระรัตนตรัยปั่นเป็นสินค้า คือมันไม่แปลกหรอกถ้ามันมีการต่างตอบแทนและมาดูแลครูบาอาจารย์อย่างคุ้มค่าแต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่เป็นเช่นนั้นอันนี้เราก็ต้องยอมรับเป็นตรงๆ แต่ผมไม่ใช่ไง ผมไม่ขอความช่วยเหลือท่านเนี่ยหลายองค์เนี่ย ถึงจะเสกของไม่เสกของถ้าท่านเป็นพระปฏิบัติดีผมก็พยายามจะดูแลหรือให้สวัสดิการท่านจนวันตาย เพราะผมถือว่า เป็นการแสดงกตัญญูกตเวทีและ ผมเชื่อว่าเราทำกรรมแบบไหนเราจะได้กรรมแบบนั้นตอบกลับอย่างสาสมถ้าเราช่วยเหลือท่านอย่างเต็มที่นะครับไม่ทอดทิ้งท่าน ยามเราลำบากตกกันดารนะ ก็จะต้องมีมนุษย์มีเทวดามีผู้ที่ติดตามช่วยเหลือมีกรรมดีนะมาหาช่อง ที่ช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับ ชีวิตเรา นะเจอพระเก่งพระดีพระมีคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ ผมไม่ได้ คิดแต่เรื่องจะให้เสกของเพราะว่า พลังงานพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่จะพลิกชะตาคืออะไรคือความกตัญญูกตเวที คือการที่เราทำบุญเต็มที่เต็มกำลังนะครับทำเป็นแบบอาจินยกรรมครูบาอาจารย์ไปดูแลท่าน เพราะเหมือนตอนที่ท่าน ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลในตัวเมืองสุพรรณนะผมกับเพื่อนก็ไปไปกราบ ไปกราบผมก็พยายามบีบมือบอกลูกศิษย์มาแล้วลูกศิษย์ไม่ได้ทอดทิ้งเราก็พยายามจะถาม เอ่อ เรื่องค่าใช้จ่ายแต่จริงๆเหมือนว่าท่านจะเบิกได้อะไรประมาณนี้เราก็พยายาม ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลท่านทุกอย่างคุณนึกออกไหมเราจะไม่แบบว่า เออรู้จักพระดีนะแค่เอาอ้างว่าเป็นอาจารย์โดยที่ไม่ตาม support ท่านหรือตามดูแลท่านถ้าเป็นพระดีจริงผมพยายามแบบว่า ช่วยกันจนท่านมรณมรณภาพหรือพยายามจะส่งขึ้นถึงเชิงตะกอนน่ะ นะครับเพราะผมเชื่อว่าความจริงใจและความ ตอบแทนท่านอย่าง เราเป็นลูกนะครับเราเป็นลูกเราเป็นลูกศิษย์เนี่ยตอบแทนท่านเหมือนบิดามารดาเหมือน ที่เราเนี่ย เต็มที่ในการใส่ใจใส่ใจท่านในเรื่องปัจจัยสี่จริงๆอ่ะดูแลท่านเหมือนญาติผู้ใหญ่ ผลกรรมเนี้ยมันมีพลังพิเศษกว่า พลังงานในวัตถุมงคลผมเชื่อเรื่องความกตัญญูกตเวที เรื่องความจริงใจในการ ดูแลเหมือนญาติผู้ใหญ่จนวันตายอ่ะผมเชื่อใน พลังงานตัวเนี้ย นะครับ มากกว่าผมเชื่อเรื่อง ผลกรรมดีที่ดูแลครูบาอาจารย์ นะครับอย่างใกล้ชิดอย่างเอาใจใส่นะอย่างเต็มที่ทั้งเงินนะครับ ทั้งอาหารทั้งแพมเพิร์สทั้งอ่าผมเชื่อเรื่องนี้ เพราะ มันเหมือนว่า มันได้ใจเราด้วยว่า เฮ้ยมันมันเป็นสิ่งที่เราควรทำเป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนควรทำกับ พระ ซึ่งปฏิบัติดีซึ่งหายากยิ่งในกึ่งพุทธกาลแล้วผมเจริญวิชาพุทธศาสตร์เจริญญาณขึ้น นะครับจนหาพระระดับนี้ได้แล้วเนี่ย ผมไม่อยากปล่อยโอกาสผมจะดูแลท่านจนวันตายนะครับ ถึงใครจะร่วมไม่ร่วมแต่ผมรู้สึกว่า มันใช่ทางผมอะนะคือบางคนอาจจะทำกรรมฐานอื่นแล้วรุ่งโรจน์ไง แต่ผมการดูแลครูบาอาจารย์เนี่ยจนถึงวันตายเนี่ยหรือไปร่วมส่งท่านที่เชิงตะกอนเนี่ย นะ มันเป็น มันเป็น เขาเรียกไงเดี๋ยวมันเป็น ทางที่ผมทำแล้วมันอิ่มเอมมันปิติ มันเติมคุณค่าในชีวิตของผมอะคุณ ให้เต็มอะ กราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ร่วมกันส่ง อาหารนะครับ นมสารพัดนะครับผม หรือเภสัชนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาร่วมช่วยกัน นะในแต่ละเดือน ผมอยากจะบอกว่าท่านก็มีส่วนร่วมในนะครับผม การดูแลหลวงปู่จันทร์พระดีที่มีพลังนะสว่างไสวและร่มเย็นมากองค์หนึ่งของประเทศไทยอยู่ในระดับแนวหน้าเลยนะ ก็ ขอให้บุญนะครับที่ผมได้ทำกับท่านอย่างยาวนานนะครับ ส่งให้ถึงผู้ฟังนะครับ ขอบุญตามช่วยนะครับผู้ที่ร่วมกันส่งนมมานะเดี๋ยวมีอีกหลายองค์จะเล่าให้ฟังที่พิเศษสุด ผมบอกแล้วว่าพระเก่งจริงนะในสมัยปัจจุบันไม่ได้แพ้ครูบาอาจารย์โบราณนะ ถ้าเราแยกคลื่นได้นะหรือฝึกวิชาพุทธศาสตร์นะครับเอาใจใส่นะไม่ใช่นั่งฟังแล้วจะโอ้โหจะเอาข้อมูลอย่างเดียวนะจะเอาอย่างนู้นอย่างนี้ผมไม่ให้หรอก คือบ้านเรามันเสียอย่างนี้คนจะคิดแต่จะเอาของคนอื่นนะมันเยอะคุณเนกออกมา ไม่เคยแลกเปลี่ยนไม่เคยปรับคุณธรรมให้ถึงขั้นที่คนจะได้รับอ่ะ ถูกไหมผมแนะนำไปครูบาอาจารย์ก็หายนะสิถูกไหม บางทีมันก็เกินไปเนาะ เออแต่ถ้าพอแนะนำได้นะหรือบางทีท่านก็ไม่ ไม่ได้อยู่เหตุลับจนเกินไปที่พอแนะนำได้ผมก็พยายามจะแนะนำ คือกิจที่ควรดูแลครูบาอาจารย์ ชาวพุทธด้วยกันนะคุณ คือ ชาวพุทธที่ที่ฟังอยู่นะครับควรจะช่วยกันนะ จริงๆมันเป็นหน้าที่ของเราเลยแหละ นะแต่อะ เรื่องนี้มันบังคับใจไม่ได้ นะก็ขอให้บุญเนี่ยครับที่ผมได้ดูแลนะ ส่งถึงนะครับ ผู้ที่ ช่วยซื้อหนังสือผมนะอย่างน้อยก็แปลงเป็น ค่าอาหารค่าได้ดูแลครูบาอาจารย์นะครับผม หรือนะครับบรรดาแฟนคลับนะ ที่ร่วมส่งอาหารมานะก็กราบขอบพระคุณท่านมาก นะถือว่าเราได้ร่วมกันทำ กองทานครั้งยิ่งใหญ่แล้วจริงๆอ่ะมันสำคัญและจำเป็นคุณมันเป็นความลับอีกอย่างหนึ่ง การได้ช่วยพระซึ่งมีสมาบัติและมี วิชาจนะพิเศษพวกนี้คุณ ถ้าสมมติว่าเราช่วยเหมือนบางทีแบบห้าองค์หรือ สิบกว่าองค์นะสักสิบสององค์เนี่ย มันเป็นการหนีกรรมเก่าคุณ เพราะครูบาอาจารย์ท่านจะแผ่มาตลอดเลย เพราะเพื่อนผมที่เป็นทหารที่เขาเป็น เจ้าภาพใหญ่อะคุณ เขาเคยหนีวาระกรรมนะคือก็ต้องใช้คำนี้จริงๆอ่ะ คือเขาเห็นผลมาแล้วอะ ที่ครูบาอาจารย์ของเขานะครับหรือฆราวาสที่เคยเป็น ที่ปรึกษาบอกว่าท่านจะป่วยหนักอย่างเงี้ยหรือท่านจะโดนระเบิดจะลอบโดนยิงตอนที่ท่านไป สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วผู้ทรงญาณวิเศษสามท่านเนี่ยทายแบบไม่ผิดเลยแบบเดือนนี้จะโดนลอบสังหาร สามคนเนี้ยเขาไม่รู้จักกันนะเป็นพระสองรูปแล้วเป็นฆราวาส หนึ่งท่าน แล้วมีอีกตอนหนึ่งที่เพื่อนผมที่เป็นนายทหารคนนี้จะป่วยหนักเขาก็ นะได้รับการพยากรณ์ล่วงหน้าเลยว่าเฮ้ยปีนี้ระหว่างเดือนนั้นเดี๋ยวจะป่วยหนักนะ เอออาจจะป่วยหนักมาก นะมันก็ตรงตามนั้นด้วยนะครับก่อนที่เราจะมาเจอกันแล้วผมเนี่ยเคยคุยให้ฟังว่า ผังจริงๆมันเปลี่ยนได้โดยกรรมใหญ่ในปัจจุบันโดยการที่เหมือนเราสังฆทานหรือดูแลครูบาอาจารย์เนี่ย คือหลักง่ายๆเลยคุณ เหมือนพอท่านแผ่นะ แผ่บุญมา หรือทำสมาบัติพร้อมกันในหลายๆเจ้าเนี่ย กรรมดีเนี่ยนะมันจะส่งผลก่อนทันทีเลย นะ แล้วเพื่อนคนนี้ก็เชื่อและทำให้คำพยากรณ์เนี่ย ที่เพื่อนผมเพิ่งได้รับเนี่ยนะครับ ผิดพลาดคุณ ทั้งสามเจ้าผิดเลยเนี่ยเพราะบุญนี้คุณ เพราะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้คีย์ไว้เองในการที่อุปถากพระป่วย แล้วพระสูงอายุก็ป่วยกันทั้งนั้นนะคุณ นะแล้วเหมือนที่เช่นอาจารย์มหาเมฆกับหลวงปู่เปลื้องบอกว่าอย่าทิ้งนะครับพระดีทุกนิกายนะ เพราะตอนนั้นก็เหมือนที่เล่าให้คุณฟังบ่อยๆว่าญาติเราสองคนนะเป็นแนวพุทธแท้เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เอาสายหลวงพ่อฤาษีสายพระอาจารย์มั่นสายหลวงพ่อวัดปากน้ำสายหลวงปู่ดูเนี่ยเขาจะรีเจ็คหมดเลย เราก็เลยเฮ้ย แล้วครูบาอาจารย์ก็ปรารภกับเราว่าต่อไปครูบาอาจารย์เนี่ย พระปฏิบัติเดียวจะอันตราย เพราะว่าหลายคนก็นะทำตัวนะ ไป ปฏิบัติการว่าตัวเองเป็นพุทธแท้ไม่เออไม่เสกของไม่เอาพระที่ทำน้ำมนต์นะแล้วโจมตีสายอื่นจริงๆหายนะหมดเลยพวกนี้เขาเขาแปลไม่ออกจริงๆแล้วอะ แต่ช่างเขาเหอะเดี๋ยวค่อยค่อยคุยกันเรื่องนี้เอาเป็นว่าผู้ที่ศรัทธาครูบาอาจารย์ นะครับผม ในสายเดียวกับผมก็ขอให้ท่านได้บุญเยอะๆด้วยนะ ผมก็พยายามนะครับผมดูแลพระทุกสายธรรมมาปฏิบัตินะครับ เพราะว่า ทุกสายคุณรวมกันมันจะถึงเป็น พระพุทธศาสนานึกออกไหม ไม่มีสายไหนสายหนึ่งหรอกที่จะสามารถสืบทอดความยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ นะ เออเหมือนได้เราได้ไปคนละอย่างอะนะครับ ขอให้ท่านได้บุญนี้ด้วยนะเพราะว่าที่ตั้งใจดูแลครูบาอาจารย์เพราะว่า ท่านจะ ถ้าท่านยังมีขันธ์ห้าเนี่ยท่านจะผลิตสนามพลังอะนะเป็นโดมสนามพลังเพื่อกั้นแผ่นดินไทยเพื่อถ่ายพลังให้พุทธศาสนิกชนน่ะ ที่ท่านอาจารย์มหาเมฆเคยบอกนะหรือหลวงปู่เบื้องเคยบอกว่า พระเนี่ย มันจะมีความพิเศษนะ นะครับแผ่พลังจิตไปเนี่ย ช่วยเหลือนะครับให้สัตว์โลกนะอยู่รอดให้เราปลอดภัยหรือเวลาเจอเหตุร้ายภัยใหญ่ หรือกรรมใหญ่ที่จะมาตัดรอนนะครับ เหมือนที่ ภัยพิบัติใหญ่หรือมหาสงครามใหญ่เนี่ยจริงๆมันโดนตัดรอนและมันโดนลากให้อ่อนกำลังลงแล้วคุณ ให้ยาวนานที่สุดก็ด้วยพระเหล่านี้นะครับ หนึ่งชีวิตของพระราชาผู้ทรงธรรมสองพระปฏิบัติดีผู้ทรงฌานพระมหาโพธิสัตว์พระอริยะที่บรรลุธรรมจริงๆ ก็สามนะครับที่ครูบาอาจารย์สั่งให้ผมดูแลคือทหารหารนะเออ นายทหารทั้งสี่เหล่าทัพซึ่งจะบอกเราไม่เราไม่ค่อยศรัทธาเราไม่เชื่อในประเด็นนี้ กับ น้องทหารนะนายทหารเกณฑ์อสทพนายสิบ หรือคุณครูตชดคุณหมอที่ลงคุณหมอคุณพยาบาลที่ลงในที่ชายแดนทหารเสนารักษ์ผมก็พยายาม เอาพระหลวงปู่ทวดแจกขอให้คุณได้บุญที่ผมพยายามเปลี่ยนชะตาให้คนดีๆเหล่านี้นะ รวมถึงอยากจะ เปลี่ยนแปลงให้ประเทศเราเป็นมหารัฐนะนะ เออผมก็พยายามนะเท่าที่ผมจะทำได้กราบขอบพระคุณอีกครั้ง อย่างน้อยเราก็ทำเต็มที่แล้วในฐานะลูกศิษย์เหมือนจะ พระราชทานเพลิงท่านวันที่สิบธันวาคมนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสไปร่วม นะครับ เผาศพท่านได้ให้ไปนะครับหรือ ตั้งโรงทานช่วยเหลือนะครับผมเพราะว่าเท่ากับเป็นการเหมือนสะเดาะเคราะห์เราอะคุณ คือจริงๆคือการทำบุญใหญ่นั่นแหละเราจะได้ หนีจากวาระผลของกรรมเก่านะ เพราะที่คุยล่าสุดนะ อ๋อญาติของผมท่านบอกว่า เราจะประมาทไม่ได้นะคนวัด เหมือนจะมีงานใหญ่มา ประกอบกรรมดีอะไรได้นะครับผม ไหว้พระสวดมนต์ทุกวัน นะหรือเตรียมนะครับเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐศาสตร์อาหารการใช้จ่ายนะ ให้ทำเลยนะ เออเพราะว่าคุณแม่บอกว่าให้เตรียมตัวนะอย่าประมาท อย่าประมาทคิดว่ามหาสงครามใหญ่จะมาไม่มาไม่ถึงประเทศไทยอย่าประมาท นะเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้ และคุณแม่ท่านก็บอกว่าให้พยายามมีน้ำใจนะให้จริงใจต่อกันในวงการปฏิบัติอะ เพราะเราน่าน่าจะเจออะไรที่ใหญ่แน่นอน นะครับถ้าเรามีน้ำใจเราจริงใจกับเพื่อนไปช่วยเหลือมีจิตอาสา เวลาเราหายนะขึ้นมาเนี่ย นะ อย่างน้อยจะมีคนช่วยเราต่อให้ไม่มีคนช่วยเรามันก็จะเกิดอะไรขึ้นกับเรามันก็มันเบาบางลงไปแล้วอะคุณนะครับอย่าลืมสาธารณทานอย่าลืม จิตสาธารณกุศลนะญาติผมฝากมาเตือน กราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะเออและอยากจะบอกว่า ใครที่ได้ทั้งล็อกเก็ตแล้วหลวงปู่ทวดนะที่ผมส่งให้นะครับหรือแถมหนังสือ อย่างน้อยหลวงปู่จันทร์ก็เป็นพระดีองค์หนึ่งนะครับที่ท่านอธิษฐานจิตให้เพราะพลังท่าน พิสุทธิ์และมีกำลังกล้าเหลือเกินกราบขอบพระคุณหลวงปู่จันทร์อีกครั้งหนึ่งที่เมตตาผมโดยเสมอมา คือเสียดายจริงๆอยากให้ท่านอยู่ถึงร้อยปีนะแต่ทำยังไงได้ผมก็พยายามสุดกำลังแล้ว นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะที่ร่วมกันสร้างห้องน้ำถวายหลวงปู่นะ กับน้องทหารเรือที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ที่ท่านไปพยายาม แก้ไขนะจนสำเร็จจนหลวงปู่เข้าไปแล้ว นะก่อนมรณภาพไม่เท่าไหร่ท่านบอก ก็ก็แก้จนเป็นที่พอใจของท่านนะนะ สร้างห้องน้ำถวายวัดถวายครูบาอาจารย์นะคุณโอ้โหบุญใหญ่จริงๆนะครับ ขอให้ทุกท่านที่ร่วมกันทำนะ รอดปลอดภัยนะครับมีตัวช่วยนะยามที่ ตกกันดารนะครับให้มีอายุไข ยาวนานแข็งแรงนะต่อให้เป็นโรคร้าย โรคที่หมอรักษาไม่ได้ก็ขอให้หายป่วยให้ได้โดยอัศจรรย์โดยบุญที่เราสร้างห้องน้ำและตามดูแลท่านนะ เหล่าพระปฏิบัติดีที่ผมพยายามนะ คัดองค์ที่ พลังงานสุดๆนะ มาต่อเนื่องและยาวนานขอให้ทุกท่านได้บุญใหญ่นี้โดยพร้อมกันนะครับสาธุสาธุนะฮะ ใครซื้อหนังสือนะหรือเคยได้รับการแนะนำก็ลองไป ตามพระที่ผม ได้แนะนำไว้นะ ผมก็แนะนำไว้เยอะอะนะครับ ก็แล้วแต่ไหวพริบของท่านและวาสนาของท่านนะนะว่าจริงใจกับตัวเองแค่ไหนฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ